สปอตโฆษณาทางวิทยุในอดีตในครั้งนี้ พบกับภาพยนตร์ไทย เรื่องแม่เขียวหวาน บริษัทผู้สร้างกัญญามานภาพยนตร์ สร้างเป็นเรื่องที่ 25 ดอกดินเสนอ ภาพยนตร์แห่งความสุขของท่าน เฉพาะวัยรุ่นที่เลือดอุ่นและเลือดเย็น แม่เขียวหวาน นำแสดงโดยสรพงษ์ชาตรี นวรัตน์ยุตตานันท์ร่วมด้วยประจวบเลิกยามดี มารศรีอิสรางกูล จิรศักดิ์ปิ่นสุวรรณ ธัญญาธัญรักษ์ ประมินจารุจารีต เชิงขวัญปิยบล สนุกกับดาวตลกยอดสนุก อรสาอิสรางกูล และดอกดินกัญญามาน ขอแนะนำดาราหนุ่มสาว สันติชัยจูงพล และสุพรรณีจิตเที่ยง กำกับการแสดงโดยดอกดินกัญญามาน อำนวยการสร้างโดยบรรจงกัญญามาน เป็นภาพยนตร์ 35 มมบันทึกเสียงภาคลงในฟิล์ม เข้าฉายเมื่อปีพศ 2522 สำหรับสปอตโฆษณาภาพยนตร์ไทย เรื่องแม่เขียวหวาน มาจากแผ่นเสียงเล็กขนาด 7 นิ้ว ซึ่งออกมาจำนวนไม่มาก เพื่อประชาสัมพันธ์ให้กับภาพยนตร์เรื่องนี้โดยเฉพาะ สำหรับหน้าที่ 1 เป็นเพลงประกอบภาพยนตร์ไทย เพลงแม่เขียวหวาน ซึ่งขับร้องโดยชัยรัตน์เทียบเทียม และหน้าที่ 2 เป็นเพลงฟ้อนวันวิวา ซึ่งเป็นเพลงประกอบในภาพยนตร์เรื่องแม่เขียวหวาน และยังมีเพลงโฆษณาของภาพยนตร์เรื่องนี้ ซึ่งขับร้องโดยดอกดินกัญญามาน เป็นแบบโฆษณาอย่างช้า1เที่ยว และแบบโฆษณาอย่างเร็ว1เที่ยว เราลองมารับฟังรับชมกันกับเพลงโฆษณากับภาพยนตร์ไทยเรื่องแม่เขียวหวานกันดูกันนะครับ
แม่เขียวหวานจ้า
สรพงษ์ตกลงผูกมัด นวรัตน์อมเปรี้ยวอมหวาน อรสาเค็มกว่าน้ำตาลเขียวหวานน่ากิน หนังดอกดินเขียวแก่
แม่เขียวหวานจ้าแกงเขียวหวานจ้า แม่เขียวหวานจ้า
สรพงษ์ตกลงผูกมัด นวรัตน์อมเปรี้ยวอมหวาน อรสาเค็มกว่าน้ำตาลเขียวหวานน่ากิน หนังดอกดินเขียวแก่
แม่เขียวหวานจ้าแกงเขียวหวานจ้า แม่เขียวหวานจ้า
สรพงษ์ตกลงผูกมัด นวรัตน์อมเปรี้ยวอมหวาน อรสาเค็มกว่าน้ำตาลเขียวหวานน่ากินหนังดอกดินเขียวแก่
แม่เขียวหวานจ้าแกงเขียวหวานจ้า
พงตกลงผูกมัด นวรัตน์อมเปรี้ยวอมหวานอรสาเค็มกว่าน้ำตาลเขียวหวานน่ากินหนังดอกดินเขียวแก่
แม่เขียวหวานจ้าแกงเขียวหวานจ้า
พงตกลงผูกมัด นวรัตน์อมเปรี้ยวอมหวานอรสาเค็มกว่าน้ำตาลเขียวหวานน่ากินหนังดอกดินเขียวแก่
แม่เขียวหวานจ้าแกงเขียวหวานจ้า
พงตกลงผูกมัด นวรัตน์อมเปรี้ยวอมหวานอรสาเค็มกว่าน้ำตาลเขียวหวานน่ากินหนังดอกดินเขียวแก่
แม่เขียวหวานจ้าแกงเขียวหวานจ้า
พงตกลงผูกมัด นวรัตน์อมเปรี้ยวอมหวานอรสาเค็มกว่าน้ำตาลเขียวหวานน่ากินหนังดอกดินเขียวแก่
แม่เขียวหวานจ้าแกงเขียวหวานจ้า
และนี่คือสปอตโฆษณาภาพยนตร์ไทยเรื่องแม่เขียวหวาน ซึ่งเป็นงานสร้างของดอกดินกัญญามาน เป็นภาพยนตร์เรื่องที่ 25 ของดอกดิน ที่นำเสนอภาพยนตร์แห่งความสุขสำหรับทุกท่าน ที่นำแสดงโดยสรพงษ์ชาตรี นวรัตน์ยุตตนันท์ ประจวบเลิกยามดี มรศรีอิสรางกูล จิรศักดิ์ปิ่นสุวรรณ ธัญญาธัญรักษ์ปมินจารุจารีต เชิงขวัญปิยบล และสนุกกับดารายอดสนุกอย่างอรสาอิสรางกูล และดอกดินกัญญามาน ที่เป็นภาพยนตร์ 35 มม ที่ฉายในปีพ.ศ. 2522 ก่อนจะจบคลิปนี้อย่าลืมกด Subscribe ติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อท่านที่ไม่พลาดในการรับชมคลิปต่างๆของทางช่อง Cinemaya Studio ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล่าขานตำนานหนังไทย เรื่องย่อหนังไทย สปอตโฆษณาทางวิทยุในอดีต และคลิปอื่นๆที่ตามมาให้ท่านชมอย่างต่อเนื่อง ถ้าท่านมีโฆษณาประชาสัมพันธ์ อยากจะลงโฆษณาในช่องนี้ ติดต่อกันได้ที่ Gmail cinemayastudio@gmail.com รับประกันคุณภาพท่านจะไม่ผิดหวัง และราคาเป็นกันเอง อย่าลืมนะครับ สนใจติดต่อกันได้ที่ Gmail cinemayastudio@gmail.com ช่อง Cinemaya Studio เปิดรับสมัครสมาชิกสำหรับช่องนี้เพียงเดือนละ 80 บาท เพื่อสนับสนุนช่องของเรา ได้มีสายป่านที่ยาวนาน และทำคลิปต่างๆให้กับท่านได้ชมอย่างตลอดไป สิ่งที่ท่านจะได้รับนั่นคือ ป้ายผู้สนับสนุน ข้างชื่อของคุณในความคิดเห็น และอีโมจิสำหรับในการแสดงความคิดเห็น อย่าลืมเป็นแฟนเหนียวแน่นกับช่อง Cinemaya Studio เพียงเดือนละ 80 บาทเท่านั้นสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน และพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ